ถ้าวันนี้สามีคุณบอกว่า ที่รักฉันต้องไปทำงานต่างจังหวัดสามวันนะ แล้วคุณโบกมือลาเขาพร้อมรอยยิ้มเหมือนทุกวัน แต่เพียงสามชั่วโมงต่อมา คุณขับรถผ่านห้างธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง แล้วเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น เสื้อเชิ้ตตัวเดิมที่เพิ่งใส่ตอนเช้า แขนโอบเอวผู้หญิงสวยผมยาว และในอ้อมแขนของเธอ มีผ้าห่อสีฟ้าอ่อน ข้างในคือเด็กทารกแรกเกิดที่หลับตาพริ้ม คุณจะทำยังไง เดินเข้าไปถาม ร้องไห้ตรงนั้น หรือเลือกทางที่เขาไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เรื่องจริงที่เจ็บปวดที่สุดที่คุณอาจเคยได้ยิน เริ่มต้นในอีกสิบวินาทีข้างหน้า กดหัวใจและกระดิ่งไว้เลยนะคะ เพราะตอนจบคุณจะอึ้งจนพูดไม่ออกแน่นอน สามีบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด แต่ฉันกลับเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนและทารกแรกเกิด เช้าวันศุกร์ที่ฝนพรำเบาๆ ฉันยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มองเขาคนเดียวที่รักใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวตัวโปรด เขาหันมาจูบหน้าผากฉันเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ที่รักฉันต้องไปต่างจังหวัดสามวัน งานด่วนมากอย่าคิดมากนะ ฉันพยักหน้า ยิ้มให้อย่างที่เคยยิ้มมาตลอดเจ็ดปี แต่ในใจมีความรู้สึกบางอย่างคล้ายเงา มันลอยผ่านอย่างรวดเร็ว ฉันบอกตัวเองว่าแค่คิดมาก เขาขึ้นรถแท็กซี่สีเหลือง โบกมือให้ฉันจากกระจกหน้าต่าง ฉันยืนมองจนรถเลี้ยวหายไปที่หัวมุมถนน แล้วฉันก็กลับเข้าบ้าน ปิดประตู ล็อกกลอนสองชั้น แต่เพียงสามชั่วโมงต่อมา ฉันขับรถไปส่งเอกสารที่บริษัท เส้นทางที่ต้องผ่านห้างสรรพสินค้าใหญ่แห่งหนึ่ง ฉันจอดรถที่ชั้นสี่ เดินลงบันไดเลื่อน กลิ่นกาแฟและน้ำหอมลอยคละคลุ้ง และแล้ว ภาพที่ฉันไม่มีวันลืมก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า เขายืนอยู่ สามีของฉัน ในเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวเดิม แขนข้างหนึ่งโอบเอวผู้หญิงผมยาวสีน้ำตาล ผู้หญิงคนนั้นสวมเดรสสีครีม หน้าตาสวยหวาน และในอ้อมแขนของเธอ มีผ้าห่อสีฟ้าอ่อน ข้างในคือทารกแรกเกิด ตัวเล็กจิ๋ว ผิวแดงระเรื่อ หลับตาพริ้ม ฉันยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงรอบตัวค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงเลือดที่สูบฉีดในใบหู เขาก้มลงจูบหน้าผากเด็ก แบบเดียวกับที่เขาเคยจูบฉันเมื่อเช้า ผู้หญิงคนนั้นยกมือลูบแก้มเขา และทั้งคู่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ฉันเคยคิดว่าเป็นของฉันคนเดียว ฉันยกมือขึ้นปิดปาก กลัวว่าเสียงสะอื้นจะหลุดออกมา น้ำตาร้อนเผาไหลลงแก้มโดยไม่ได้รับอนุญาต ขาทั้งสองข้างสั่นเทา แทบยืนไม่อยู่ เขายังไม่เห็นฉัน เขายังคงยิ้ม ยังคงกอด ยังคงเป็นสามีที่น่ารัก แต่ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ฉันถอยหลังช้าๆ ซ่อนตัวหลังเสาใหญ่ มองพวกเขาสามคนเดินไปที่ร้านขายของเด็ก มือของเขาจับมือเธอแน่น เหมือนที่เขาเคยจับมือฉัน และตอนนี้ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ มือกำโทรศัพท์แน่น นิ้วชี้ลอยอยู่เหนือชื่อของเขาในรายชื่อติดต่อ พร้อมที่จะกดโทร หรือพร้อมที่จะเดินเข้าไปถาม หรือพร้อมที่จะหายไปจากชีวิตนี้ตลอดกาล แต่ฉันยังไม่รู้ ว่าฉันจะเลือกทางไหนนิ้วของฉันสั่นระริก หน้าจอโทรศัพท์เริ่มพร่ามัวเพราะน้ำตา ชื่อของเขาที่รักยังคงขึ้นแสงสีฟ้าอยู่ตรงกลางจอ ฉันสูดหายใจลึกจนเจ็บปอด แล้วกดโทรออก เสียงเรียกเขาดังขึ้นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เขาหยุดเดิน มือข้างหนึ่งยังโอบเอวผู้หญิงคนนั้น อีกข้างล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ฉันเห็นสีหน้าของเขาเปลี่ยนในเสี้ยววินาที จากรอยยิ้มอบอุ่น กลายเป็นความตกตะลึง ปากขยับเบาๆ เขาเอ่ยชื่อฉันโดยไม่มีเสียง เขาเงยหน้าขึ้น มองไปรอบๆ สายตาของเราสบกันข้ามระยะสิบกว่าเมตร โลกทั้งใบหยุดหมุน ฉันยังคงยกโทรศัพท์แนบหู ได้ยินเสียงของเขาในสาย เสียงที่เคยกระซิบคำว่ารักข้างหมอนทุกคืน ตอนนี้สั่นเครือ ที่รักอยู่ไหน ฉันไม่ตอบ แค่ยืนนิ่ง ปล่อยให้น้ำตาไหลต่อไปเงียบๆ ผู้หญิงผมยาวหันมามองตามสายตาของเขา เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วก้มลงกระซิบอะไรบางอย่างข้างหูเขา เด็กในอ้อมแขนขยับตัว ร้องให้จ้าเบาๆ เขายกมือขึ้น ทำท่าจะเดินตรงมาหาฉัน แต่ขาของเขาไม่ขยับ เหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว ฉันลดโทรศัพท์ลงช้าๆ กดตัดสาย แล้วพูดออกไปเพียงประโยคเดียว ด้วยน้ำเสียงที่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นของตัวเอง เด็กคนนั้นอายุเท่าไหร่ เขาเงียบกริบ สีหน้าซีดเผือด ปากขยับแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่าน แต่ฉันกลับรู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แล้วอีกก้าว และอีกก้าว ระยะห่างระหว่างเราค่อยๆสั้นลง ทุกย่างก้าวเหมือนมีดกรีดลงบนพื้นกระเบื้อง ผู้หญิงคนนั้นกอดเด็กแน่นขึ้น ถอยหลังไปหนึ่งก้าว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอรู้ เธอรู้ว่าฉันคือใคร ฉันหยุดยืนห่างจากเขาสองเมตร ใกล้พอที่จะได้กลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้ กลิ่นเดิมที่เคยติดหมอนของฉันทุกคืน ฉันมองหน้าเขา แล้วมองไปที่เด็ก เด็กที่ยังคงร้องไห้เบาๆ ใบหน้าเล็กๆที่มีลักยิ้มข้างแก้มเหมือนเขาแปะ ตอบฉันมา เสียงของฉันแหบแห้ง เด็กคนนี้เกิดเมื่อไหร่ เขายกมือขึ้นเหมือนจะแตะแขนฉัน แต่ฉันถอยหลัง มือของเขาค้างอยู่ในอากาศ และในวินาทีนั้น ฉันเห็นน้ำตาของเขาเอ่อคลอ น้ำตาของเขาไหลลงมาเป็นสาย หยดลงบนปกเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เคยสะอาดหมดจด ตอนนี้มันดูเปื้อนไปหมดทุกอย่าง ที่รัก เสียงของเขาขาดเป็นห่วงๆ ฟังฉันก่อนฉันอธิบายได้ ฉันยกมือขึ้น ทำท่าห้ามไม่ให้เขาเข้าใกล้ อย่าเรียกฉันแบบนั้นอีก คำพูดของฉันเย็นเยียบกว่าที่คิด ตอบแค่คำถามเดียว เด็กคนนี้เกิดวันไหน เขาหลุบตาลง ปากสั่นระริก เหมือนคนที่กำลังจะสารภาพบาปหนัก ผู้หญิงผมยาวก้มหน้ากอดเด็กแน่น ตัวเธอสั่นเทาไม่แพ้ฉัน เธอพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ สามสามเดือนที่แล้วค่ะ สามเดือน ฉันคำนวณในใจทันที เก้าเดือนย้อนกลับไป คือช่วงที่ฉันแท้งลูกคนแรก ช่วงที่เขานั่งกอดฉันร้องไห้ทั้งคืน บอกว่าจะอยู่กับฉันตลอดไป บอกว่าไม่เป็นไรเรายังมีเวลา ฉันยกมือขึ้นกุมหน้าอก รู้สึกเหมือนมีคนเอามีดแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ็บจนหายใจไม่ออก สามเดือน ฉันทวนคำนั้นออกมาเหมือนคนเสียสติ ตอนที่ฉันนอนร้องไห้อยู่ในโรงพยาบาล นายอยู่กับเธอใช่ไหม ตอนที่ฉันกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ นายกำลังดีใจที่เธอตั้งครรภ์ใช่ไหม เขายกมือขึ้นปิดปาก สะอื้นออกมาเสียงดัง คนรอบข้างเริ่มหันมามอง แต่ฉันไม่สนใจอีกแล้ว ฉันก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว ใกล้จนเห็นขนตาที่เปียกชุ่มของเขา ใกล้จนเห็นลักยิ้มเล็กๆของเด็กที่ยังคงร้องอยู่ในผ้าห่อ นายเคยบอกฉันว่า ถ้าฉันพร้อมมีลูกเมื่อไหร่ นายจะให้โลกทั้งใบกับลูกของเรา ฉันหยุดนิดหนึ่ง สูดหายใจเฮือกใหญ่ แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เบาจนแทบเป็นกระซิบ แต่โลกทั้งใบของนาย อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม เขาคุกเข่าลงตรงหน้าทอย ไม่สนว่าพื้นห้างจะสกปรก น้ำตาไหลเป็นทาง ฉันผิดฉันยอมรับทุกอย่าง แต่ขอร้องอย่าทิ้งฉัน ฉันมองลงไปที่เขา มองคนที่ฉันรักมากที่สุดในโลก ตอนนี้กำลังคุกเข่าอยู่ตรงหน้า พร้อมกับครอบครัวใหม่ที่เขาเลือก ฉันยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา ครั้งสุดท้าย และพูดประโยคที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะพูดออกมาได้ ฉันไม่เคยคิดทิ้งนายหรอก เขาชะงัก เงยหน้าขึ้นมองฉันด้วยแววตาแห่งความหวัง ฉันยิ้ม ยิ้มที่เย็นชาและปวดร้าวที่สุดในชีวิต เพราะตอนนี้ ฉันเพิ่งจะเริ่มต้น ที่จะทำให้ชีวิตนาย เจ็บปวดเท่าที่ฉันเจ็บอยู่นี้ ฉันหันหลัง เดินจากไปโดยไม่หันกลับ เสียงร้องไห้ของเขาดังตามหลัง แต่ฉันไม่หยุด ทุกย่างก้าวที่ห่างออกไป ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ค่อยๆกลายเป็นพลัง บางอย่างที่เย็นเยียบและแข็งกร้าวกำลังก่อตัวขึ้นในอก และฉันรู้ ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ว่ามันจะชื่อว่าอะไรฉันเดินออกจากห้างโดยไม่รู้ตัวว่าเท้าเหยียบพื้นตรงไหน ลมฝนข้างนอกตีหน้าเปียกปอน แต่ฉันไม่กางร่ม ปล่อยให้น้ำฝนชะน้ำตาให้ไหลไปพร้อมกัน โทรศัพท์ในมือสั่นไม่หยุด มีสายเข้าใหม่ยี่สิบกว่าสาย ทุกสายเป็นชื่อที่รัก ฉันกดบล็อกทันที แล้วเปิดแอปธนาคาร บัญชีร่วมที่เราใช้ด้วยกันมาตลอดเจ็ดปี เงินเก็บที่ฉันโอนเข้าทุกเดือน เงินที่เคยตั้งชื่อไว้ว่าเงินสร้างบ้านในฝันของเรา ฉันกดโอนย้ายทั้งหมด ไปยังบัญชีส่วนตัวที่เขาไม่เคยรู้ว่าฉันเปิดไว้ เสร็จแล้ว ฉันยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายหน้าจอ ส่งไปหาเขาแค่ภาพเดียว ไม่มีข้อความใดๆ ไม่ถึงสิบวินาที สายโทรเข้าจากเบอร์ใหม่ ฉันรับ แต่ไม่พูดอะไร ปลายสายได้ยินเสียงฝนกระหน่ำ และเสียงสะอื้นของเขา เงินเงินทั้งหมดที่รักอย่าทำแบบนี้ ฉันหัวเราะในลำคอ เสียงที่แหบแห้งจนตัวเองยังตกใจ เงินที่นายเคยบอกว่าเป็นของเราสองคน ตอนนี้มันเป็นของฉันคนเดียวแล้ว ฉันกดตัดสาย ปิดเครื่อง โยนซิมการ์ดลงท่อระบายน้ำข้างทาง ฝนตกหนักขึ้นทุกที ฉันยกมือโบกแท็กซี่ ขึ้นรถ บอกคนขับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ไปสนามบินค่ะ เที่ยวบินที่ใกล้ที่สุด ไม่ว่ามันจะไปไหน คนขับมองฉันผ่านกระจกมองหลัง เห็นหน้าคนที่เปียกฝนจนผมชุ่ม ตาแดงก่ำ แต่ปากยังยิ้มอยู่เล็กน้อย เขาไม่ถามอะไร เหยียบคันเร่งออกไป ในรถเงียบสนิท มีเพียงเสียงที่ปัดน้ำฝน และเสียงหัวใจของฉัน ที่เต้นช้าๆ แต่หนักแน่น ฉันมองออกไปนอกกระจก เห็นกรุงเทพที่เคยเป็นบ้านของเรา ค่อยๆไหลผ่านไปข้างหลัง เจ็ดปี ความรัก คำสัญญา ภาพที่เขาเคยจูบหน้าผากฉัน ภาพที่เขาเพิ่งจูบหน้าผากลูกของคนอื่น ทุกอย่างไหลรวมกันเป็นสายน้ำสีเทา ไหลลงท่อ หายไป เครื่องบินที่ฉันขึ้น ปลายทางคือเชียงใหม่ ฉันนั่งติดหน้าต่าง มองเมฆที่ลอยต่ำ เหมือนหัวใจที่เคยลอยสูงของฉัน ตอนนี้กำลังตกลงมา แต่แปลก ยิ่งตกลงต่ำ ฉันกลับรู้สึกเบาขึ้น ฉันหลับตาลง ครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง ที่ไม่มีน้ำตาไหลอีก และในความมืดนั้น ฉันเห็นภาพตัวเองคนใหม่ คนที่ยังไม่รู้ว่าจะชื่อว่าอะไร แต่รู้แน่ว่า เธอจะไม่ยอมให้ใคร ทำร้ายเธอได้อีก เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้า ฝนยังตกอยู่ข้างล่าง แต่ข้างบนนี้ ท้องฟ้าเริ่มใส และฉันก็เช่นกัน กำลังจะเริ่มใสอีกครั้ง ด้วยวิธีของฉันเอง ยังไม่จบ แต่แน่นอนว่า เขาจะต้องจำมันไปตลอดชีวิต เครื่องบินลงจอดที่เชียงใหม่ตอนฟ้ายังมืดสนิท ฝนที่นี่ไม่มี มีแต่ลมหนาวที่พัดผ่านเสื้อเชิ้ตบางๆของฉันจนขนลุก ฉันเดินออกจากสนามบินโดยไม่มีกระเป๋า มีแค่กระเป๋าสตางค์บัตรประชาชนและบัญชีเงินฝากที่เพิ่งกลายเป็นของฉันเต็มตัว แท็กซี่คันสีแดงจอดรออยู่ คนขับเป็นลุงวัยหกสิบกว่าถามด้วยสำเนียงเหนือหวาน ไปไหนครับสาวน้อย ฉันเงยหน้ามองเขา แล้วพูดชื่อที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะพูดอีก ไปบ้านป่าเหมือดพร้าวค่ะ ลุงขมวดคิ้วนิดหน่อย แต่ไม่ถามอะไรเพิ่ม แค่พยักหน้าแล้วเหยียบคันเร่ง รถแล่นออกจากเมือง ผ่านไฟเหลืองสลัว ผ่านป้ายบอกทางที่เขียนว่าเชียงใหม่พร้าวแปดเจ็ดกอม ฉันนั่งนิ่ง มองความมืดที่ค่อยๆกลืนถนน บ้านป่าเหมือด บ้านของยายที่ฉันไม่ได้กลับไปเกือบสิบปี บ้านที่เขาเคยไปขอฉันแต่งงาน ใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้าน เขาคุกเข่าถือแหวน บอกว่าจะรักฉันแค่คนเดียวจนวันตาย ฉันยกมือขึ้นแตะนิ้วนางข้างซ้าย แหวนเพชรเม็ดเล็กยังอยู่ตรงนั้น ฉันบิดมันออกช้าๆ แล้วหย่อนลงกระเป๋าเสื้อ เหมือนถอดความทรงจำเจ็ดปีออกจากตัว รถเลี้ยวเข้าซอยลูกรัง ไฟหน้าสาดกระทบต้นไม้สูง กลิ่นดินกลิ่นหญ้าเปียกกลิ่นใบไม้เน่า ทุกอย่างพุ่งเข้าจมูกพร้อมกัน ฉันลดกระจกลง สูดลึกจนเจ็บปอด บ้านไม้สองชั้นหลังเก่าปรากฏขึ้นในความมืด ไฟหน้าห้องครัวยังสว่าง มีเงาคนตัวเล็กยืนอยู่หน้าประตู ถือตะเกียงเจ้าพายุ ยาย ฉันลงจากรถ เท้าเปล่าเหยียบดินเย็นเฉียบ ยายยกตะเกียงขึ้นสูง แสงสาดกระทบใบหน้าฉัน แกมองฉันนิ่งหลายวินาที แล้วพูดประโยคเดียว กลับมาแล้วเหรอหลาน ฉันพยักหน้า น้ำตามันไหลอีกแล้ว แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะรู้สึกเหมือนได้กลับมาบ้านจริงๆเป็นครั้งแรก ยายไม่ถามอะไร แค่เดินมาโอบกอดฉัน กอดแน่นจนฉันได้ยินเสียงหัวใจเต้นของแก ช้าแน่นอนและอบอุ่น คืนนั้น ฉันนอนบนเสื่อไม้ไผ่ในห้องใต้ถุน ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเสียงกบ ได้ยินเสียงลมพัดใบมะขามดังกรอบแกรบ ฉันหลับโดยไม่ฝันอะไรเลย เป็นการหลับที่ลึกที่สุดในรอบหลายปี เช้าวันต่อมา ฉันตื่นตอนไก่ยังไม่ขัน ยายนั่งจิบกาแฟอยู่ที่ชานบ้าน มองฉันด้วยสายตาที่รู้ทุกอย่าง แต่แกยังคงเงียบ ฉันนั่งลงข้างๆ ถือแก้วกาแฟร้อน และพูดออกไปเป็นครั้งแรก หนูจะหย่าค่ะยาย ยายพยักหน้า ไม่แปลกใจ แค่ยกมือขึ้นลูบหลังฉันเบาๆ แล้วหลังจากนั้นหลานจะทำอะไร ฉันเงยหน้ามองต้นมะขามใหญ่ มองแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านใบ แล้วยิ้ม ยิ้มจริงๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน หนูจะเริ่มใหม่ค่ะ ที่นี่ กับยาย กับตัวหนูเอง ฉันหยิบโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ซื้อเมื่อคืน เปิดกล้อง ถ่ายรูปตัวเองกับยายใต้ต้นมะขาม แล้วตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ จากนั้น ฉันเปิดแอปธนาคาร กดโอนเงินก้อนแรก ไปยังบัญชีของทนายความที่เพื่อนแนะนำ ข้อความแรกที่ฉันพิมพ์ในชีวิตใหม่คือ ขอเริ่มกระบวนการหย่าและฟ้องชดใช้ค่าเสียหายทางใจ พร้อมเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรที่เขาให้หญิงอื่นโดยที่ฉันไม่เคยรู้ ส่ง ฉันวางโทรศัพท์ลง ยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ รสขมแต่หอมกรุ่น ข้างๆกันยายยิ้มมุมปาก แล้วพูดเบาๆ ผู้หญิงเรานี่ พอตายจากความรักครั้งหนึ่ง ก็เกิดใหม่ได้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นเสมอ ฉันหันไปมองยาย แล้วพยักหน้า ใช่ ฉันตายไปแล้วเมื่อวาน ที่ห้างสรรพสินค้านั้น และวันนี้ ฉันเกิดใหม่ ใต้ต้นมะขาม ในบ้านป่าเหมือด ด้วยชื่อเดิม แต่หัวใจที่ไม่มีวันยอมให้ใครทำร้ายได้อีก ยังไม่จบ หนึ่งปีให้หลัง ต้นมะขามหน้าบ้านออกดอกสีชมพูเต็มต้น กลิ่นหอมลอยคลุ้งไปทั่วลานบ้านป่าเหมือด ฉันนั่งอยู่บนชานไม้เก่า ข้างๆยายที่กำลังปอกมะพร้าวส่งให้หลานชายตัวเล็ก เด็กชายวัยสี่ขวบที่รับมาจากสถานสงเคราะห์เมื่อสามเดือนก่อน เขาชื่อมะขาม ฉันตั้งให้ เพราะอยากให้เขาเติบโตแข็งแรงเหมือนต้นไม้ที่ยืนหยัดผ่านฤดูกาลมานับร้อยปี มะขามวิ่งมาเกาะขา ยื่นดอกมะขามช่อเล็กให้ แม่ ดอกให้แม่ ฉันรับมา เสียบไว้ที่ใบหู แล้วก้มลงจูบหน้าผากเขา จูบที่อบอุ่นและจริงใจ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีคำโกหกซ่อนอยู่ ยายมองเราสองคนแล้วยิ้ม รอยย่นที่หางตาดูอ่อนโยนกว่าที่เคยเป็น หลานเคยบอกยายว่า โลกของหลานสมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้ยายเชื่อจริงๆ ฉันหัวเราะเบาๆ เสียงที่ใสและเบาเหมือนลมเช้า โทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างๆสั่นหนึ่งครั้ง เป็นข้อความจากทนาย คดีจบแล้วค่ะ ศาลพิพากษาให้เขาจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด และให้สิทธิการเลี้ยงดูบุตรบุญธรรมของคุณเต็มตัว เขาเซ็นยินยอมทุกประการ ไม่มีอุทธรณ์ ฉันอ่านจบ และวางโทรศัพท์ลงโดยไม่ตอบอะไร ฉันไม่เคยอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ทำอะไร มีใครใหม่หรือยัง ฉันแค่รู้ว่า ทุกเช้าที่ตื่นมา มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาบอกว่าแม่ครับหิวข้าว มีคนแก่คนหนึ่งนั่งรอฉันตักข้าวเหนียวให้ มีต้นมะขามที่ยังยืนต้นอยู่ และมีฉัน ที่ไม่ต้องกลัวการถูกทิ้งอีกต่อไป เย็นวันนั้น ฉันพามะขามไปนั่งใต้ต้นมะขาม เล่านิทานให้ฟัง เรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเสียทุกอย่าง แต่กลับได้ทุกอย่างคืนมา ในแบบที่เธอไม่เคยคาดคิด มะขามหลับในอ้อมแขน หัวเล็กๆพิงอกฉัน หายใจสม่ำเสมอ ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นดาวดวงหนึ่งกระพริบไกลๆเหมือนกำลังยิ้มให้ ฉันไม่รู้ว่าเขาคิดถึงฉันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเรียกพ่อชัดหรือยัง ไม่รู้ว่าผู้หญิงผมยาวคนนั้นยังอยู่กับเขาหรือไม่ และฉันก็ไม่ต้องการรู้ เพราะบางเรื่อง เมื่อปล่อยให้มันจบลงที่ความเงียบ มันก็คือการจบที่สวยงามที่สุด ลมพัดเบาๆดอกมะขามหล่นลงมาบนผมของมะขาม ฉันกอดลูกชายแน่นขึ้นอีกนิด แล้วกระซิบกับตัวเอง กับลม กับต้นมะขาม และกับทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวด ขอบคุณที่ทำให้ฉัน ได้กลับมาเป็นฉันในแบบที่สมบูรณ์ที่สุด ใต้ต้นมะขามใหญ่ ในบ้านป่าเหมือด ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกอดลูกชาย ยิ้มให้ดาว และใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่ต้องหันกลับไปมองเงาเก่าๆอีกเลย จบจริงๆแล้วค่ะ ด้วยความรักและแสงสว่างที่เธอเลือกให้ตัวเอง